ความหวังของประเทศไทยในการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมในครั้งต่อไปนะ วิธีการแข่งขันกีฬาสีประจำปี 2559 เปิดอย่างเป็นทางการ โอ้โห ปรบมือได้นะ เฮ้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  จ้าจ้า กองเชียร์อยู่เฉยมากขณะที่ท่านเต้นนี่ ประธานขบวนนี่นะเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับดูกรรมการสองคนแล้วเห็นหน้าเสื้อขาวยิ้มกินจากนั้นให้คะแนนตลอดนะ ช่วงนี้นะครับเป็นการโชว์พี่เชิญนะฮะเดินหน้าก่อนพี่จากพีเอเชิญด้านหน้านะครับ ใครเต้นได้ข้างในเชิญนะเต้นคะแนนตีก่อน สีชมพู พร้อม ที่หนึ่งที่หนึ่งสีน้ำเงิน การแข่งขันนี้ขอเด็กๆนะครับทั้งแข็งแรงและแข็งแรงทีมละ8 คนเดี๋ยวเราจะเล่นผัดเตรียมตัวเลยนะฮะ ลองเปลี่ยนโอกาสให้กับเพื่อนคนที่ยังไม่ได้เล่นบ้างนะครับ คนที่เคยเล่นแล้วนะฮะนี่เปลี่ยนคนได้ไหมลูกหนูเปลี่ยนคนได้ไหมหรือว่าคนอื่นเล่นได้ไหมลูก เปลี่ยนคนได้ไหมครับน้องอาการหนักๆเยอะเลยสีบุรีเนี่ยจะให้พวกเรานั่งต่อกันห่างกันประมาณสัก2 ช่วงแขน ดูด้วยดูด้วยดูด้วย <laughs>
เพื่อนยืนสีเหลืองยืน
เอาดูสีเหลืองก่อน เอาแค่เหลือ3 คนนะสีฟ้าไหวไหมครับ
ฟันมันหลุดไปสิ
พอแล้วครับ อย่าตีน้องครับตีน้อง ต่อไปสีแดงเอ้าเริ่มนะ12 14 1 41ครับ41ต่อไปสีฟ้าเนี่ย